ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนาชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้เนาะลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยเนาะ งวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 68 นะครับ งวดวันที่ 11 ที่ผ่านมาเนาะ11 ตุลาคมนะครับก็ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็มา2คู่เนาะ2คู่1หน่อยนะครับ ก็จะมีหน่อย พิเศษนะครับมาบน68มาล่าง48นะครับ ก็เป็น2คู่เนาะที่มีในตารางแล้วก็ลุงตั่นดึงมาวางนะครับ ส่วนหลักร้อยที่ให้ไปนี่ก็มา1ตัวเนาะก็คือ มาที่นอย VIP นะครับ ก็คือ7เนาะ ก็ท่านที่ โชคดีก็ขอแสดงความยินดีด้วยกันละกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 68 เนาะลักษณะ ของสูตรหรือว่าตัวเลขที่ลุงตั่นวิเคราะห์ได้จะเป็นตัวไหนก็ ไปติดตามรับชมกันมาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำผลลัพธ์มาลงในตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 68 นะครับผลลัพธ์ที่ได้เนาะแถวที่1นะครับได้ <coughs> 6เนาะ แถวที่2ได้8แถวที่3ได้3แล้วก็แถวที่4เนี่ยได้9นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ ไปบวกลบ1นะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวานะครับ6 6แล้วก็7เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น5นะครับ8 8แล้วก็9ตัวนี้ก็จะเป็น7 3 3แล้วก็4นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น2เนาะ แถวที่4 9ก็0ตัวนี้ก็จะเป็น8เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับต่อไปก็จะมาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับ งวดประจำวันที่12ตุลาคม68นะครับลุงตั่นให้เด่น7เด่น7รอง9นะครับ พี่น้อง FC ชอบ7รูด7ชอบ9รูด9นะครับ ทีนี้ก็มาดูชุด2ตัว ชุด2ตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอาผลลัพธ์ จับคู่วางเป็น ชุด2ตัวให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับโดยจะเริ่มจากตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยขึ้นไปเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ25 28 29เนาะ49 73 75 79 82 86เนาะ แล้วก็93เนาะ ได้มา10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณากลุ่มตัวเลขที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดเมื่อเทียบ สถิติ3-4งวดที่ผ่านมาเนาะโดยจะใช้ ผลลัพธ์ในตารางเป็นตัวเทียบนะครับซึ่งลุงตั่นจะเน้นให้หรือว่า วงให้ครึ่งหนึ่งของจำนวนตัวเลขที่วางนะครับก็ประมาณ5คู่นะครับ คู่แรกเนาะลุงตั่นมองไปที่แถวที่3ที่4นะครับแถวที่3ที่4จะเป็นคู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางนะครับ ก็คือ29เนาะแล้วก็ แถวที่2ที่3นะครับ แถวที่2ที่3ก็จะเป็นคู่ ซ้ายเยื้องมาตรงกลางเหมือนกันนะครับลักษณะนี้นะครับก็คือ73นะครับ แล้วก็มาแถวที่ 1ที่2เนาะ แถวที่1ที่2ก็จะเป็นคู่ ซ้ายเนาะ ลักษณะนี้นะครับ75ต่อมา เป็นแถวที่3ที่4นะครับ แถวที่3ที่4นี่จะเป็นคู่ ซ้ายเหมือนกันเนาะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาแถวที่3ที่4เหมือนกันเนาะ แถวที่3ที่4นี่จะเป็นคู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางก็คือตัวนี้นะครับ93เนาะ ก็ได้มาครบทั้ง5คู่นะครับจาก10คู่นะครับตัวที่ลุงตันเน้นให้หรือว่า วงให้ก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับ แต่ทุกตัวที่ลุงวางไว้ให้มา1ครั้งนะครับ ทีนี้มาดูหลักร้อยเนาะ สำหรับท่านที่ ลุ้น3ตัว ก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับกรณีที่ชอบ ชุด2ตัวคู่ไหน ก็นำไปวางเป็นหลักร้อยลุ้น3ตัวได้นะครับ งวดประจำวันที่ 12 ตุลาคม 68 เนาะลุงตันให้2กับ7เนาะเป็นหลักร้อย พี่น้อง FC ก็ มองเนาะมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตันวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะลักษณะของ ผลลัพธ์ในตารางเนาะตัวที่ มีความสัมพันธ์กันเนาะ จะเป็นแถวที่1ที่2นะครับก็คือ6กับ8เนาะ ก็ถือว่ามีบางคู่นะที่ สามารถจับเป็นคู่เบิ้ลได้เนาะในกรณีที่ เทียบสถิติแล้วตรงกันนะครับ ซึ่งก็ หลังจากที่มีการเทียบ สถิติเรียบร้อยแล้วเนาะลุงตันก็วางเบิ้ลอ๋อขออภัยเนาะ ไม่ตรงตำแหน่งเนาะที่จะจับคู่เบิ้ลได้เนาะก็เลยไม่เห็นลุงตันวางเบิ้ลไว้ ใน10คู่ที่เห็นเนาะก็เป็นการ วางตัวเลขธรรมดานะครับอันนี้ก็เป็นไปตามการเทียบสถิตินะครับก็ ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณ พี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตันมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตันฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ